ทุกตำบลน่าอยู่ ทุกหมู่บ้านน่ามอง
วิทยุนาโพเรดิโอ FM 88.25 MHz สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนนาโพ 125 จำกัด คณะกรรมการหมู่บ้าน ผู้นำชุมชน อสม. หมู่ที่ 11 ขอเชิญร่วมพัฒนาทางลำลองสองข้างถนนใหญ่ ในวันที่ 5 ธันวาคม 2566 นี้ เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป
พี่น้องเกื้อกูลปรองดองทั่วแคว้นแดนไทย
สามัคคีค้ำจุนเมืองไทย วิกฤตใดก็ไม่เคยอับจน แก้ปัญหาด้วยพลังชุมชน ทุกทุกคนร่วมแรงร่วมใจ
ร่วมพัฒนาทางลำลองสองข้างถนนใหญ่ ท่านที่มีมีดพระจอบเสียม เครื่องตัดหญ้ารถไถ ขอเชิญนำอุปกรณ์เหล่านี้ร่วมในการพัฒนา และเชิญชวนจะทำโรงทาน บริการอาหาร น้ำดื่ม แจ้งความจำนงร่วมกิจกรรมทำโรงทาน ร่วมพัฒนาที่สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนนาโพ 125 จำกัด ผู้ใหญ่โฉมยง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 11 และวิทยุนาโพเรดิโอ 089 863 3349
ฉันก็ช่วยเธอก็ช่วยพร้อมกันช่วยช่วยกันทุกคน พอประมาณมีเหตุมีผลสร้างภูมิคุ้มทนสังคมเป็นสุข